เอาละครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับผมบ่าวทีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมหยิบตัวละครที่มีชื่อว่า Teeri ครับ Teeri เป็นตัวละครที่มี damage ที่ค่อนข้างจะรุนแรงในช่วง late game นะครับ ในต้นเกมนะครับผมก็พยายามเก็บเงินนะครับผมเพื่อจะใช้ใน late game นะครับผม นี้เราก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราเวล4นะครับ เราสามารถบวกได้เลยนะครับ มาดิมาลอด มาดิยอน ยอนจะเอาเหรอ มาดิ มาดิ มาดิบัตเตอร์ไฟ มาดิวิล่า วิล่าจังหวะนี้ไม่รอดครับ เอาละครับ มาลอดมาแบบนี้ มาแบบนี้ไปคุยกับรากมะม่วงครับ ทีรี่ เอาละครับ ตอนนี้ มาลอดโดดมาแบบนี้ โดดมาแบบนี้ ว่ายังไงครับ ไม่รอด มาดิครับ มีอีกไหม มีอีกไหมครับ ยอนจะเอาหรือเปล่า ไม่กล้านะครับ ยอน ตอนนี้ครับ โตโร่โดดเข้าไป มาลอดโดดมา มาดิมาลอด โดดมาแบบนี้ก็ไปคุยกับรากมะม่วงเลยสิครับ เอาละครับ ตอนนี้มาลอดโดดมา โดดมาแบบนี้ โดดมาแบบนี้ก็สวยสิครับ ว่ายังไงครับ ว่ายังไงครับ เลือด โอ้โห เกือบตาย เกือบจะได้ไปคุยกับรากมะม่วงแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราแรงมากครับ ไม่มีใครอาจต้านทานพลังของ Teeri ได้เลย ตอนนี้เราได้ดูดเลือดมาแล้วนะครับ มาเลยครับ 5-1 ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ ย้อนว่าไง ว่าไง มาดิ โอ้โห อีกนิดเดียว มาดิครับ มีใครจะวัดหรือเปล่า มาดิวิล่า วิล่า มาลอด มาลอดจะรอดหรือเปล่า มาดิครับ เรามีดูดเลือดเราไม่กลัวครับ มาดิครับ บัตเตอร์ไฟเหรอ บัตเตอร์ไฟ ว่าไงครับ อเลสเตอร์ จับได้ตอนนี้ มาดิ น่าจะจบได้แล้วนะครับทุกคน อ้าว ไปวาร์ปเฉย
Yeah. Yeah.